สวัสดีครับผมอ่าวันนี้ช่อง KenDo Model and Toy จะมารีวิวเจ้าตุ๊กตาตัวนี้นะฮะ อันนี้เซตเนี้ยเห็นไหมมันจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวเนี่ยจะมามันมาจากเรื่อง Justice League หรือจากในหนังสือการ์ตูนของฝั่ง ดี ซี Comics อ่าที่เป็นการรวมซูเปอร์ฮีโร่ฝั่งเขามาช่วยกันสู้รบอะไรอย่างนี้อ่าฮะเซตตุ๊กตาพวกเนี้ยทีนี้มันมันจะไม่ใช่ขนาดเท่าเท่ากับมาตราส่วนเท่ากับคนจริงนะ มันจะเป็นมาตราส่วนที่แบบหัวโต ตัวเล็ก ตาโต ลักษณะอย่างเงี้ยที่ที่มันย่อลงมาก็คือหัวโต ตัวเล็กเนี่ยตัวจะแค่แค่เหมือนเด็กเนี่ยแล้วก็แล้วก็ตาโตโตอย่างเงี้ยเนี่ยทุกตัวตาโตหมดอ่าถ้าถ้าญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่า SD อ่าก็คือย่อสเกลลงมา อันนี้ทางฝรั่งไม่แน่ใจเรียกว่าอะไร แต่ว่าเซตนี้น่ารักดีฮะเลยเอามารีวิวให้ดู ชิ้นนี้เป็นงานจากประเทศจีนนะฮะนี่อย่าให้ดูทีละตัวก่อน เริ่มแบบพี่ใหญ่ซูเปอร์แมนอ่าอย่าดู detail รายละเอียด มันก็จะ feel การ์ตูนการ์ตูนนะฮะ น่ารัก detail ไม่ได้เหมือนแบบในหนังอะไรอย่างเงี้ย เน้นน่ารักตัวนี้จะมาพร้อมฐานโชว์ที่ติดอยู่ บางตัวก็ติดอยู่ บางตัวก็ติดไม่อยู่นะฮะชิ้นนี้ <laughs> เหมือนบางตัวผมจะติดกาว หัวเหมือนจะหมุนได้นะ แต่ผมหมุนไม่ได้ ผมก็กลัวหมุนแล้วมันหักก็เลยเซตไว้อย่างนี้กัน ชิ้นส่วนมาประกอบมาเสร็จหมดเลย ไม่ต้องทำอะไรเลย แกะซองมาปุ๊บติดกระถางกลมๆเนี่ย ตั้งได้เลย ทีนี้บางตัวมันก็จะมีลูกเล่นบ้าง อย่างตัวแรกเนี่ยซูเปอร์แมนเนี่ย เขาจะให้นี่มา ตอนแรกแกะกล่องมาผมก็ไม่รู้นะว่ามันมันคืออะไรสักพักมาเดาๆอ๋อโอเค ก็คือซูเปอร์แมนเนี่ยเขาจะยิงเลเซอร์จากตาได้ใช่ไหม ผมก็คาดว่าเขาน่าจะเผื่อเราไว้ติดตรงนี้ อ่า สังเกตมันจะติดอยู่ น่าตกใจมาก มันติดอยู่ได้ไง เขาเป็นแม่เหล็กนะฮะปื๊ด นี่อย่างนี้ ไปโจมตีฝั่งผู้ร้าย โอ้ยหลุด โอเค มันเป็นแม่เหล็กนะฮะ ติดไปก็อยู่เลย โอเค ก็เป็นลูกเล่นเผื่อเรา set up อะไรอย่างนี้ ถ้าไม่ไม่ไม่ติดก็เอามาตั้งไว้ด้วยกัน ข้างๆ เป็นเอฟเฟกต์อะไรอย่างนี้ก็ได้ โอเค พี่ยาผ่านไปแล้ว ต่อไปเดี๋ยวขอพูดถึงตัวนี้ก่อน คือ Aquaman นี่ตัวนี้ Aquaman ในหนังเนี่ยสนุกมากเลยนะ ผมชอบนะใครยังไม่ดูก็ลองลองหาใน Netflix ดูหรือว่าซื้อแผ่นมาดู ไม่รู้อย่างนี้มีแผ่นขายอยู่ไหมนะ แต่ว่า Netflix น่าจะง่ายสุดแหละ ถูกกว่าแผ่นอีก โอเค เอามาดูรายละเอียด ก็คล้ายๆกันนะฮะ หน้าตาก็จะออกไปทางญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย อ่า รายละเอียดผม สีสันสวยงามครับ มาไม่ต้องทำอะไรเลย แกะกล่องติดฐานวงกลมปุ๊บตั้งเลย อ่ะ อยากให้ดูช่วงชุดเกราะของเขา ไม่เชิงชุดเกราะนะ เรียกว่าชุดละกัน ก็จะมีดีเทลคล้ายในหนังก็เป็นแบบปุ่มๆนิดนึง อ่า สวยเลย นี่ เออผ่านไป Aquaman ต่อไปเป็นอีกตัวหนึ่งที่คิดว่าหลายคนน่าจะชอบ ก็คือ Wonder Woman ตัวนี้ หน้าตาดุดันใช่ แก้มเบลอเลยทีเดียว ก็ตามสไตล์ SD นะ เขาเน้นให้น่ารักนะครับผมไม่ได้ ไม่ไม่เน้นเหมือนรายละเอียดในหนังเท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูดูสมจริงไปไม่น่ารัก ตัวนี้ก็จะมีรอยที่หน้ามันนิดหน่อยนะทรงผม แต่ก็รวมๆสวยงามครับ เพ้นท์มาสวยงามตา สีสันชงชุดก็มีแส้มาให้ โอเค อันนี้ติดฐานไม่ยากนะ วางไปปุ๊บอยู่เลย ดีเทลสวยงามครับผม รายละเอียดก็จะเหมือนกัน เนี่ย มันก็จะเป็นเซตเดียวกัน เหมือนตัวก่อนหน้านี้ ผมมันก็จะเป็นแบบทรงคล้ายๆกันยางวัสดุยาง แต่ลงสีมาสวยงามครับ ไม่ ไม่มีสีเลอะเกินจากขอบเท่าไหร่อะไรเงี้ย ดูรวมๆตั้งโชว์สวยเลย อ่า Wonder Woman นะครับผม โอเค ตัวต่อไปมาถึงตัวนี้ Cyclops Cyclops เป็นตัวที่ผมชอบมากๆเลยอ่ะ เพราะว่ามัน มันเป็นหุ่นยนต์ที่แบบเป็นสีเงิน <laughs> มัน มันเท่อะ มันเท่นะ ผมมีตัวที่เป็นไซคลอปค่อนข้างเยอะมากเลย ทั้งตัวที่เป็นเหมือน เหมือนในหนังจริงๆ หรือว่าเป็นจากในการ์ตูนอะไรเงี้ย ใน comic อะไรเงี้ย มันจะสวยมากเลย คือชอบในดีไซน์มันนะ มันเป็นเนียนๆ ถ้าใครรู้จักการ์ตูนฝั่งญี่ปุ่นที่ชื่อว่าจีบันก็จะรู้สึกว่าเออ มันก็โทนๆนั้น หรือว่าโรโบคอปอะไรอย่างเงี้ย อ่า มันจะเป็นหุ่นยนต์สีเงินๆอย่างเงี้ย เท่ดี เท่มาก อันนี้ลูกเล่นไม่มีอะไร หัวเหมือนจะหมุนได้ แต่ผมไม่กล้าหมุน กลัวหัก แกะมาก็นี่ดูรายละเอียด สวยงามนะ รู้แล้วก็ตั้งโชว์ ตาม จุดที่เราอยากโชว์ อยู่เป็นเซตก็สวยนะ อยู่ตัวเดียวก็สวย แล้วแต่เลย แต่อยู่เป็นเซตก็จะดูมีพลังดี อยู่บนแก๊ง แต่อยู่ตัวเดียวก็จะดูโดดเด่นดี ใส่ครอป โอเค ตัวถัดไป อ่า ขอจัดนิดนึง ปึ๊บ ขอพูดถึงตัวนี้ The Flash The Flash เนี่ยยังไม่มีหนังของเขาเอง ไซคลอปก็ยังไม่มี <laughs> ตัวตัวอื่นมีหมดละ อ่า The Flash แต่ว่ามีซีรีส์ อ่า มีซีรีส์ให้ดู ตอนเยอะกว่า ตอน ตอนเยอะมากเลย ใครอยากรู้เรื่องราว The Flash เป็นยังไงก็ดูในซีรีส์ได้เลยฮะ คร่าวๆคือ The Flash ก็จะเป็นตัวที่ วิ่งได้เร็วที่สุด ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็น เป็น มีความสามารถพิเศษเขาคือ ความเร็ว อ่า ถ้าอาจจะไม่เร็วเท่าซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมนอาจจะเร็วกว่า แต่ว่าจุดเด่นเขาคือความเร็ว อ่า แล้วชุดที่เขาใส่เนี่ยก็คือเพื่อ ต้านทานชุดสีแดงเนี่ย ต้านทานแบบร่างกายเขาเสียดสีกับเวลาความเร็วมากๆ อะไรอย่างเงี้ย เวลาเขาเคลื่อนที่เร็วๆเนี่ย มันก็จะเหมือนมีไฟฟ้าวิ่ง แฟบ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  รอบตัวเนี่ย เขาเซตนี้ก็จะให้เอฟเฟกต์ไฟฟ้ามาให้ด้วย ก็ติดตามอัธยาศัยเลยฮะ นี่ผมก็ติดมั่วๆนะ แบบ ดูตามในรูปมัน เออ ขึ้นมาตามตัวตาม หูเขาตามแขนอะไรเงี้ย ผมก็แปะไป ตัวนี้เขาพูดตรงว่าตอนแรกยืนไม่อยู่ ต้องติดกาวนะ ตรงนี้ ตรงนี้ติดกาวไปไม่งั้นยืนไม่ได้ แต่ว่าติดแล้วก็โอเคฮะ มั่นคง แต่เอฟเฟกต์ไม่รู้จะตั้งไง ผมก็กองกองไว้รอบๆตัวเขาแล้วกันดูให้มันดูแบบ เหมือนตอนวิ่งเชฟมีแบบเอฟเฟกต์รอบๆตัว เอา นี่ สวยครับ The Flash เป็นตัวที่ดีไซน์สวยตัวหนึ่งเลยแหละ ของเล่นเขาก็ออกมาค่อนข้างดี แต่ออกมาน้อยไปหน่อย อ่า โอเค ไปเดี๋ยวตัวสุดท้าย ไม่พูดถึงไม่ได้ ก็คือ แบทแมน แปลว่ามนุษย์ค้างคาว มนุษย์ค้างคาวคือชื่อที่คนไทยตั้งนะฮะ ตัวนี้ไม่มีลูกเล่นอะไรเลย คล้ายๆกัน คล้ายๆก็คล้ายๆด้วยไป ตัวที่มีลูกเล่นเยอะสุดก็จะเป็น เป็นซูเปอร์แมนแหละ ที่ติดแม่เหล็กที่ตาได้ ให้มาดู detail ส่วนหัวนะ อันนี้เหมือนเป็นสีเลอะนะนิดหน่อย ข้อดีพอพอมันเป็นยางเนี่ย <laughs> มันมันก็จะคล้ายสีชุดของแบทแมนจริงๆที่มันก็กึ่งกึ่งยางอะไรเงี้ย มันเลยเหมือนเลย โอเค แล้วก็ detail ของชุดเกราะก็ประมาณนึงนะฮะ ละเอียดตามน่ารักตามแบบ SD คือละเอียดไปมันจะดูไม่น่ารักแค่นั้นเอง เหมือนเยอะไปอะไรเงี้ย ประมาณนี้กำลังดีเท่ากับสัดส่วนเรา นี่ตาไม่โตเพราะว่าตาโตแหละ <laughs> ใส่หน้าใส่ใส่หน้ากากแบทแมนอยู่เลย ไม่เห็นดวงตา อ่า ถืออาวุธด้วย เป็นแบทบูมแมลงนะฮะ โอเค ก็ครบแล้ว หก ตัวจาก Justice League อ่า เป็นตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักฮะ ตามเขาเรียกว่า SD SD Style อ่า ก็คือตัวเล็กๆหน่อยตาโตๆอะไรเงี้ย แต่ว่าสวยงามครับผม จัดก็แล้วแต่นะฮะ จะยืนข้างละสามก็ได้ balance ง่ายดี อะไรอย่างนี้ อ้าวตกกล้อง ขอจัดนิดนึงก่อน ก่อนปิดคลิป ขอจัดให้มันสวยๆหน่อยอ่า ก็ประมาณนี้นะฮะกับ Justice League SD Set ตัวนี้หาซื้อไม่ยากครับผม ใครอยากได้เอาคลิปนี้ไปให้ร้านของเล่นที่รู้จักดูได้เลย เดี๋ยวเขาหามาให้ฮะ จริงหาซื้อไม่ยาก ใน Shopee Lazada มีเกลื่อนเลยทีเดียว โอเค คลิปนี้ก็ลาก่อนเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม